สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ หาของขายดีบน Amazon กับ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon โดยใช้เครื่องมือขจัดปัญหาเพื่อนๆที่ชอบถามว่าขายอะไรดี ไม่รู้จะขายอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามี solution ใหม่นะ รับจ้างทำด้วยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดใครไม่ถนัดไปเรียนแบบเออไปเรียนแล้วทำเกิดกลับมาก็ไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย รับจ้างทำเลยครับ รวมถึงการสมัคร การวิเคราะห์ธุรกิจ การวิเคราะห์ต้นทุนนะครับ แล้วก็ทำ keyword ให้ด้วย แถมถ้าส่งไปแล้วขายไม่ได้ในระยะเวลาที่เรากำหนด มีการคืนเงินให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com ได้เลยนะครับ แล้วก็เรายังมีโปรโมชั่นเอ่อเรียนออนไลน์นะฮะ แบบไม่ได้นั่งแบบจับมือทำนะ ลดราคา ห้าร้อย บาทไม่พอยังแถมเครื่องมือให้ลองใช้ได้ ยี่สิบ วันเลยนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับนะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปของวันนี้นะครับ เป็นสินค้าหนึ่งตัว เดาภาพเอาละกันนะ มันคืออะไร เป็นหลอดอะไร เป็นปากอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าสำหรับหลายๆท่านเดาเดาไม่น่ายากเลยจริงๆ ผมว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วก็ได้นะครับ อ่ะ ธุรกิจนี้นะครับ ranking ในช่วง สามสิบ วันหลังสุดนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะฮะ ไม่เกิน สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันหกร้อย อะไรประมาณนี้ อ่า แล้วก็แรงปัจจุบันนะฮะ วันที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ขอเสียเวลากับ ranking หน่อย หลายๆคนอาจจะเบื่อแล้วถ้าดูคลิปผมมาเยอะ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยดูคลิปเลยเนี่ยนะครับ Amazon มีการจัดอันดับสินค้าขายดี คำว่าจัดอันดับแปลว่าขายดีคืออันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สินค้ามีเป็น สิบ สิบ ล้านชิ้นในบางหมวด หรือบางหมวดก็มีหก หกหรือแปดล้านชิ้นอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสินค้าที่อยู่ในแรงประมาณ สามสี่ พัน สี่ห้าพัน ผมบอกเลยว่าขายดีโคตรๆครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าไม่เกินสัก สาม สองสามหมื่น หรือไม่เกิน สี่หมื่น เนี่ยถือว่าขายดีมากๆ สามสิบ วันสำหรับสินค้าตัวนี้อยู่ในช่วง สามพันหกร้อย ถึง พัน นิดๆ แปลว่าขายดีมากในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาครับ แล้วก็ปัจจุบันวันนี้ผมแคปภาพนะฮะ เมื่อกี้เลยนะฮะ วันนี้วันที่อะไร สิบแปด นะครับ เขาอยู่อันดับ หนึ่งพันสองร้อย ถือว่าสุดๆครับ ขายดีครับ สรุปแค่นั้นแหละ ประเด็นคือผมเจอจากเครื่องมือมาเนี่ยนะฮะ เครื่องมือ render มาประมาณ ranking ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย นะครับ แต่ผมมันก็ยัง work อยู่แหละนะ ยังไงก็เลขทุกตัวทุกทุกเครื่องมือเนี่ยบอกเลยว่าดีนะครับ ขายราคา สิบสี่ เหรียญ มีกำไรแน่นอนนะฮะ พอพอไปได้เลยนะฮะ สิบสี่ เหรียญเนี่ยแจ่มเลยนะครับ เอ่อ ยอดขายต่อเดือน แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ก็ตกวันละ สามสิบ ชิ้นก็ไม่น่าเกลียดนะฮะ ทำเงินไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ หมื่นเหรียญก็ สามแสน ใช่ไหม อีก สองพัน เหรียญก็ เกือบเกือบ สี่แสน เหรียญ ก็โอเคนะ อืม ถือว่าเป็นโอเคเลยนะฮะ นี่คือประมวลผลมาจาก Jungle Scout นะครับ อ่ะ มาคุยต้นทุนหน่อยนะครับ ต้นทุนเนี่ยเขาขายที่ สิบสามจุดเก้าห้า นะครับ มีค่า fulfillment fee ก็คือค่าแบบพอขายได้แล้วเนี่ยก็จะมีค่าหยิบค่าหออะไรของพนักงานเนี่ยนะครับ ตีไปประมาณ สามจุดสาม ดอลลาร์นะครับ ตัวของ Jungle เนี่ย ข้อมูลยังเป็น rate เก่าอยู่ สามจุดหนึ่งเก้า แต่ rate ใหม่ สามจุดสาม แต่ผมจะบอกว่ามันต่างแค่ สี่ บาท อย่าไปคิดมาก สิบสามจุดเก้าห้า นะฮะ คิดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายต้องแบ่งให้กับให้กับเจ้าเจ้าของเว็บบ้าง Amazon เขาเก็บเราที่ สองจุดศูนย์เก้า คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสามจุดเก้าห้า ผมถือว่าพอในจุดที่รับได้อยู่แล้วแหละ เพราะเขากำหนดว่าต้องจ่ายให้เขาอยู่แล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องเผื่อจุดนี้เขาด้วย สองตัวนี้ครับ เอฟ บี เอ Fulfillment Fee กับ Referral Fee เนี่ย มันประมาณ ห้าจุดสองแปด ผมตีไป ห้าจุดสี่ ต้นทุนตกถึงท้องเราอยู่ที่ แปดจุดห้า แล้วกัน แปดจุดห้า เนี่ยยังไม่ใช่กำไรนะ อย่าลืมเราขายของเราต้องไปซื้อของมาด้วยนะครับ เราต้องส่งสินค้าเข้า เอฟ บี เอ Amazon ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูต้นทุนว่าโอ้แปดเหรียญ แปดจุดห้า แต่มันก็เยอะอยู่นะ มันก็พอได้ มันก็พอได้ที่จะมีต้นทุนอยู่นะครับ ก็เลยไปดูที่ Alibaba หาวนิดนึงนะฮะ อัดคลิปตอนหกโมงเช้านะครับ ที่ Alibaba นะครับ บางร้านเนี่ยอาจจะขายแพงนิดนึงถ้าสั่งน้อย แต่ร้านเนี่ยเขาบอกว่า เออ ร้านนี้ก็น่าเชื่อถือนะครับ ขายมา สาม ปีนะครับ มีการ transaction หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายการ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ response rate แปดสิบสี่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีอยู่นะ อ่ะ ไม่เป็นไร ลื้อซื้อไม่เยอะ โอ้ ขายลื้อนี่ประมาณเหรียญกว่าๆ ถ้าดูตาม แปดจุดห้า นะ แล้วตรงนี้รับมาสักหนึ่งเหรียญ คือผมว่าให้สองเหรียญยังเหลือๆเลย มีกำไรแน่นอนนะครับ ก็พอมีหลายร้านอยู่ เพื่อนๆสามารถไปหาได้ แล้วก็ลิงก์ Alibaba ผมจัดให้ด้วยนะครับ แล้วก็คัดเฉพาะโรงงานดีๆมาให้กับเพื่อนๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นถามว่าต้นทุนเอาอยู่ไหม เอาอยู่ มาดูในแง่ของ keyword หน่อยนะครับ ในแง่ของ keyword เนี่ย มี keyword ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ผมบอกเลยนะเพื่อนๆ ทุกคนพูดเสมอว่า เฮ้ย ถ้าเจอสินค้าแล้วเราต้องหาทำเลดีๆ ถูกไหม เราต้องหาทำเลดีในการขายสินค้าในโลกออนไลน์ ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย ทำเลคือ keyword ถ้าเรามี keyword เยอะ คุณเข้าใจรู้หมดเลยว่า ไอ้ลูกค้าเนี่ยมันมันจะพิมพ์คำว่าอะไรเพื่อหาสินค้าตัวนี้ ประเด็นอยู่จุดนี้ว่าถามว่าคุณคิดได้ไหม หนึ่งพันสี่ร้อย keyword หรือจะใช้เครื่องมือหา อืมนะฮะแต่ว่าอาจจะมีแดงโลบ้างอะไรอย่างนี้แต่ก็เขียวเยอะกว่าแดงนะอืมพอใช้ได้อยู่แต่ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย keyword เลื่อนลงไปก็จะใช้ได้อยู่เหมือนกัน คำที่ผมเจอเนี่ย ดูแล้วยังไงคำอื่นมันก็ไม่ peak เท่าคำนี้ก็คือมันอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่คำที่ตรงหน่อยก็คือจะประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นแปดพัน ในสามสิบวันก็ไม่น้อยนะ ผมก็เลยขอไป recheck หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงที่แบบอ่ะเคย peak เลยนะฮะประมาณ ปลายปีนะครับ December สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยคนหาถึง หมื่นเจ็ดพัน ในช่วงระยะเวลาหกวันหกวัน หมื่นเจ็ดพัน ก็ตกวันละ สามพัน คนเลยนะ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็มันก็ลงมาหน่อยนะฮะลงมาจากช่วง peak ปลายปีแล้วก็กลับมาขึ้นหน่อยนึงนะครับในช่วงมีนา มีนายี่สิบสองถึงยี่สิบแปดเนี่ยนะครับมีคนหาในช่วงหกวันนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ก็วันละพันคนจริงๆก็ไม่น้อยนะวันละพันเนี่ยนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่เดี๋ยวจะให้ดูกราฟเต็มๆของเขาด้วยแต่ตรงนี้ เป็นช่วงไปดูวันพีคนะครับ ก่อนที่จะไปดูกราฟ คนหา หมื่นแปดพัน คู่แข่งพันเดียวอีกข้อนึงที่น่าสนใจเลยนะ ฮะ นี่คือ keyword ที่คนหา หมื่นแปดพัน และคู่แข่งยังแค่พันเดียว มันก็เลยน่าสนใจพอสมควรแล้วก็ ranking นะครับก็ถือว่าดีเลยนะเจ็ดร้อย แปดร้อย พันหนึ่ง สามพัน สี่พัน ห้าพัน แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น ไม่เกินนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เนี่ยขายได้ต่อวันก็โอเคอยู่แต่ผมบอกอย่างที่พูดเสมอทุกครั้งเลยก็คือเฮ้ยทำไปอ่ะขอให้ขายได้สักวันละสอง สาม สี่ ห้าชิ้น happy ละแต่กระจายสินค้ากระจายความเสี่ยงของธุรกิจ ขยันทำไปเรื่อยๆจนคุณมีสามสิบธุรกิจผมกล้าพูดเลยว่ากำไรเดือนละแสนบน Amazon ไม่ใช่เรื่องยากและเราไม่ต้องมานั่งแพ็คทุกวันด้วย Amazon ก็จะแพ็คส่งสินค้าให้กับเราเลยนะครับเป็นแบบอย่างนี้เลยเพราะเราส่งไปสต็อกที่นู่นแล้วก็การเริ่มต้นลงทุนเราไม่ใช่เริ่มต้นลงทุนเป็นร้อยชิ้นนะฮะ เราเริ่มต้นลงทุนแค่ สิบถึงสิบห้า ชิ้นก็พอแล้ว จริงๆแล้วก็พอมันเริ่มขายได้ค่อยส่งของเพิ่มแล้ว Amazon มันดีอย่างคือ พอมันขายออกแล้วอะมันออกเรื่อยๆเราไม่ต้องมานั่งแพ็คเหมือนแบบขายดิบขายดีฉันก็ต้องมานั่งแพ็คทุกวันไม่จำเป็นนะครับ Amazon เนี่ยจริงๆนะ Amazon ก็เขาก็แพ็คให้เราเหมือนขายผ่านเซเว่นเลยอ่ะเออขายผ่านเซเว่นเลยเนี่ยพอขายได้ปุ๊บ เนี่ยสินค้าก็จะไปสต็อกถูกไหมฮะเราก็ส่งไปสต็อกเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงวันที่ขายได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ครับเขาก็จะหยิบสินค้าของเรานะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะหยิบสินค้าของเราแล้วก็แพ็คส่งให้เราเลย เพราะฉะนั้นพอขายดีเนี่ยเรามีหน้าที่แค่สั่ง สั่งจากโรงงานมาอาจจะมานั่งผ่านแพทเราหรือบางโรงงานเราคุยกับเขาเลยโม โมแบบแต่โมแบบเนี่ยไว้วันหลังที่เราขายได้แล้วนะค่อยโมแบบอ่าแล้วก็ทำแบบส่งก็คือจ่ายตังค์ให้เขาส่งของเติมสต็อกให้เราเลย เราก็มีหน้าที่ทำงานประจำต่อไป ก็ไม่เหนื่อยนะครับ ที่ผมชอบอีกอันนึงคือหาหมื่นแปดแต่คู่แข่งพันเดียวนี่ก็ใช้ได้แล้วก็แรงก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในกราฟหน่อย กราฟเนี่ยนะครับ สินค้าตัวนี้นะมันจะขายดีในช่วง December ของทุกปีเลยนะครับนะมี สองพันสิบหก มีช่วง Sep September กันยายนขึ้นมานิดนึง แต่ก็ช่วงตลอดทุกปีก็จะเป็นช่วงวาง สังเกตนะ สังเกตนะช่วง April เนี่ยของทุกปีก็จะเป็นช่วง low นะ แต่ปีนี้มีหน่อยๆนะ ผมเรียกว่าชนะโควิดนิดๆ อาจจะไม่ขนาด peak มาก แต่ก็นิดๆนะครับ ปลายปีมีคนหาถึงแสนสองนะครับ กราฟที่มันเตี้ยขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาแต่ สี่หมื่นห้าพัน ก็ไม่น้อยนะจริงๆนะฮะในช่วงโควิดนะฮะปกติคุณดู April ของทุกปีมันก็จะราบเรียบเท่ากับมีนาเห็นไหม March มันจะราบเรียบแต่ปีนี้มันโดดขึ้นมาเลยแปลว่าชนะโควิดนิดๆนะครับแต่ว่ากราฟของ Jungle Scout ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยมันยังมาไม่ถึงเมมีนาเมษานะครับมันยังมันแค่มีนาอยู่มันยังไม่มาเมษากราฟเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกนะครับ แต่จะดูตามรูปการแล้วก็ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยในช่วงเมษาที่ผ่านมานะครับ อ่ะกราฟ Google Trend อาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวนะฮะผมมองว่าธุรกิจนี้นะครับ ลงทุนไม่เยอะมีแกลบของกำไรพอสมควรเลยนะฮะกำไรต่อชิ้นทำเงินได้ ห้าสิบหกสิบ บาทสบายๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆกล้าลงทุนนะฮะ ผมว่าโอเคครับนะเพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้อาจจะไม่ได้ขนาด A บวกบวกบวกเลยนะฮะแต่ผมก็ว่ามันก็ A ลบใช้ได้อยู่พอสมควรเหมือนกันน่าลงทุนเหมือนกันครับแล้วก็ของเบาไม่หนักด้วย ชิ้นเล็กนะครับแต่ก็โดนสาม สามเหมือนกันเพราะมันมันกว้างยาวสูงมันหนาอยู่นะครับแต่ก็ ผมว่าน่าสนใจพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากรู้ว่าเออตัวนี้มันน่าทำไหมลงทุนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับขอเฉลยมาได้ที่ keyword สองพันยี่สิบ อี พี เก้าสิบสอง โค้ด เก้าสองแปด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  จัดมาลิงก์ keyword และก็ลิงก์ Alibaba โอ๊ตออนไลน์จัดให้นะครับ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon แล้วสำหรับคลาส Amazon เนี่ยนะครับเราใช้ Jungle Scout ในการวิเคราะห์หาสินค้าหา keyword ขายดี keyword ที่คนหาเยอะที่สุด keyword ที่มากที่สุดเป็นประตูเป็นเส้นทางที่จะทำให้คนมาเจอคุณโอกาสขายได้มันก็มาเจอสักสิบคนขายได้คนหนึ่งก็ happy ละ ยิ่งถ้าเรามี keyword เยอะโอกาสขายคุณก็มาแต่ Jungle Scout ถ้าเกิดคุณซื้อเองตก full option เลยตกปีละ สองหมื่นหกพัน วันนี้นะครับ เรียน จับมือทำเลยกับโอ๊ตออนไลน์นะฮะบวกเครื่องมือหนึ่งปีคุณรับเพิ่มอีกสามปีไม่ใช่ Jungle อย่างเดียวด้วยมี Merchant Word มี AdWord รวมสี่ปีเนี่ยผมผมเสียเงินค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยประมาณ สามแสน บาทในสี่ปี แต่เพื่อนๆสามารถที่จะ จ่ายเงินในแค่หลักหมื่นต้นๆรวมทั้งหมดเลยแถมยังสอนแบบจับมือทำด้วยแล้วก็มีโปรใหม่มีเพื่อนถามผมก็จัดโปรให้สำหรับเครื่องมือแบบผ่อนได้ไหมก็มีผ่อนแบบสามเดือนแต่จะลดมาหนึ่งปีนิดนึงนะครับ ถ้าแบบสดเลยให้สาม สาม หนึ่งบวกสาม แต่ถ้าเกิดแบบเออขอผ่อนหน่อยเครื่องมือ สามพัน สามเดือนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นหนึ่งบวกสอง รวมเบ็ดเสร็จ สามสิบหก เดือนก็ยังคุ้มอยู่นะ อืมนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ที่หน้าเว็บไซต์นะฮะ ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้นะครับ เป็นการคุยส่วนตัวผ่าน ไลน์ นะครับ ไลน์ แอด ไลน์ Official Account ตัวเดียวกันนะครับ หรือจะพิมพ์เองก็ได้ไปที่ ไลน์ ของคุณไปที่เพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline นะครับ โทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก นะครับ โทรมาถ้าผมไม่รับผมก็โทรกลับแค่นั้นเองนะฮะ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็รับทำงานอยู่นะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะ จริงๆทำทุกวันนะฮะ ก็กำลังใจก็แค่ Subscribe ให้เราเห็นว่า เออ วันนี้มีคน Subscribe มากขึ้นนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณชอบจริงๆ ฝากกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่มา มันจะได้เตือนให้คุณเข้าไปดูได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นโซเชียลอื่นยังไงก็ฝากไปกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Follow ด้วยก็จะมี Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline แล้วก็ Instagram oatonline ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ